วันนี้ก็อย่างที่เกริ่นไปแล้ว
อืม
ค่ะ
แน่นอนก็ต้องเป็นฮู
อืม
อืม
ซึ่งเป็นฮูพลังงานธาตุทอง
อืม
ที่มีพลังงานธาตุดิน
ค่ะ
อืม
และที่สำคัญคือเป็นช่วงเวลาที่ส่งผลดีกับกระต่ายน้ำด้วยการที่พลังงานธาตุทองหายากกับดินหายากเนี่ย
ครับ
มันก็เลยทำให้ความอะไรที่ก่อเกิดใหม่ๆก็เป็นไปได้ยาก
ยากอืม
อืม
อ่าพอเป็นไปได้ยากเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงของการที่คุณจะไหว้ตรุษจีนกันเนี่ย
อืม
ที่รับเทพโชคลาภเนี่ย
อ่าเลยสับซื้อสุขภาพตึกเอีย
ปีนี้อาจจะไหว้ให้ตายอาจจะไม่ได้พลังก็ได้
อืม
แต่ในระบบวิชาชั้นสูงของเหมาซานเนี่ยมันมีค่ายคาถาเขาเรียกฮู้ค่ายคาถา
ฮูค่ายคาถา
ที่จริงมันเป็นฮู้ผืนใหญ่แต่เราย่อมันเป็นฮู้ผืนเล็กกว่านี้
อ๋อจับย่อลงมา
ใช่เพื่อให้ทุกคนได้ใช้ได้
ใช้ได้อ่า
อ่าเพื่อให้ทุกคนได้ใช้ได้มาเป็นฮู้ค่ายคาถา
อืม
อ่าเทพโชคลาภประทานพรใครที่หวังอยากจะมีโชคลาภมีการก่อเกิดงานใหม่ๆหรืองานที่ตัวเองทำเนี่ยอยากให้ราบรื่นและมีลูกค้าใหม่ๆก็ไม่ควรพลาด
ห้ามพลาดอืมห้ามพลาด
ฮูเทพโชคลาภและที่สำคัญคืออ่าสุขภาพ
อืม สุขภาพอื
สุขภาพสุขภาพของอ่าในปีนี้หกหกเนี่ยในเรื่องของชัยภูมิประเทศไทยโรคแปลกๆมี
ม มีแน่นอนมีอีกเหรอยาลดแปลกๆอ่ะ
มีแน่นอน
แปลกกว่าที่เป็นอีกเหรอ
มีแปลกกว่าที่เป็น
ว่า แปลกกว่าโควิดนี่อีกเหรอ
ใช่แล้วก็เป็นโรคใหม่เลยซึ่งไม่ใช่โรคโควิดกลายพันธุ์
จริง
แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยสมาชิกรายการมันตระสยามเนี่ยต้องเอาตัวเองให้รอดให้ได้
อ่า
ด้วยพลังงานปีเนี่ยมันเราคำนวณตั้งแต่ทีแรกแล้วว่ามันขาดมันขาดทองมันขาดดิน
ดิน ขาดดินกับทอง
ด้วยการที่มันเป็นกระต่ายน้ำ
อ่า
มันขาดทองมันขาดดินเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดูว่าเราจะต้องหาทางรอดยังไง
อืมสวัสดีครับผมก๊อฟมันตระสยามครับ
สวัสดีค่ะปอมีตังค่ะ
ครับก็กลับมาพบกับรายการมันตระสยามนะครับ
จ้า
ก่อนอื่นเนี่ยเราต้อง Happy New Year ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับสองห้าหกหกเรานะครับ
ใช่ค่ะ
ก็อย่างที่อาจารย์บอกเลยครับว่าปีเนี้ยหนักแน่แต่ถ้าเชื่ออาจารย์
เราจะรวยไปด้วยกัน
มีวัตถุมงคลเราก็จะดีไปด้วยกันนะครับ
อ่า ใช่แล้วเรารอไปด้วยกันค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าวัตถุมงคลในสัปดาห์นี้ก็ห้ามพลาดเหมือนกัน
แน่นอน
สัปดาห์ที่แล้วก็ห้ามพลาดสัปดาห์นี้ก็ห้ามพลาดเหมือนกัน
ค่ะ <laughs> ใครอยากรวยห้ามพลาดนะคะ
นะครับ อ่าใครอยากรวยห้ามพลาดครับแล้วใครไม่อยากรวยบอกเอ้ยกูรวยพอแล้วอาจจะพลาดได้
อ่าจ้ะ
นะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราไปคุยกับอาจารย์แขกรือสอกันครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์แขกค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่สมาชิกรายการมันตระสยามทุกคนด้วย
ครับ
อย่างเป็นทางการ
อาจารย์ก่อนอื่นผมขอถามนิดนึงปีใหม่ปีเนี้ยตะกรุดการชงยังสำคัญไหมอาจารย์
ตะกรุดกันชงพกได้ตลอดชีวิต
เพราะว่าสมาชิกของมันตะบางคนนั่งใหม่ๆก็กลัวปีนี้หนูชงไหมครับ
อ่า
อ่า
ถ้ากลัวชงพกเลย
ตะกรุดกันชงนะ
ยัง
ใช่
อาจารย์
ใช้ได้อยู่ใช่ไหม
ตะกรุดกัน ใช้ได้ตลอดชีวิต
ใช้ได้ตลอด
ใช้ได้ตลอดชีวิต
ใช้ได้
ชีวิตค่ะ
โอเค
ตลอดชีวิตตะกรุดกันชงใช้ได้ตลอดชีวิต
ครับผม
เช่าครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิต
โอ้คุ้ม
แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาไปงานอวมงคล งานศพงานฝังศพโรงพยาบาลพกเลย
<laughs> พกได้เลยอาจารย์
มันกันได้
อ๋อโอเค
มันกันได้มันกันมันกันพลังงานร้ายได้
ครับ
ค่ะ
ครับผม
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้พลังงานร้ายเป็นพลังงานดีก็ต้องห้าผี
อ่า
ขโมยโชคเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อ่า มีห้อยคู่กันก็ยิ่ง work กันอาจารย์
ใช่แล้ว
ใช่ก็คือเรามีอยู่แล้วก็พกได้เลยไง
อ่าโอเค
ถึงบอกว่าผู้ห้าผีอาทิตย์ที่แล้วต้องมีอ่าเป็นของที่ต้องมี
ครับผมอ่ะ
อาจารย์นิดนึงค่ะอย่างตะกรุดกันชงอะค่ะมี
โอเค
อ่าเขาเรียกอะไรต้องเปลี่ยนไหมอาจารย์
ไม่จำเป็น
ไม่มีโอกาสต้องเปลี่ยนใช่ไหมไม่ไม่เหมือนทัศมาที่บวมดำ
ใช่เพราะ อ่า
ไม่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 มี
อ๋อ
อ๋อไม่มี
ห้ามหายอย่างเดียว
ไม่มีใช่ไหมอ๋อห้ามหายอย่างเดียว
ห้ามหายอย่างเดียวโอเคโอเค
ไม่ได้เสียหายไม่ได้ไม่คือมันเป็นพลังงานธรรมชาติมันก็เลยไม่มีพลังงานธรรมชาติอะไรไปทำให้มันเสียได้
โอเค
อ๋อโอเคโอ
อ๋อ
อ่า
เค
ค่ะ
เป็นพลังงานธรรมชาติ
ครับ
คนมัน มันเป็นในวิชาเหมาซานเขาเรียกว่าวัตถุเวท
วัตถุเวท
อ่าวัตถุเวทก็คือเป็นการหลอมรวมระหว่างวิญญาณกับพลังงาน
อืม
อ่าแล้วก็ใช้เทพบังคับ
อืมคือทั้งพกก็จะกวนชงอ่ะแค่ครัวอย่างเดียวอย่าให้มันหายแค่นั้นเอง
อ่า ห้ามหาย
อย่างอื่นไม่ต้องกลัวเลย
ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรจะข้ามจะอะไรไม่หายไม่เสื่อมทั้งนั้น
โอเค โอเคเจ๋ง
อืม
เพราะเป็นพลังงาน
อ่ะโอเค
ค่ะ
อ่าแล้วมันก็กันพลังงานร้ายได้
ครับอาจารย์ อ่ะโอ
จ้ะ
อ่าตะกรุดกันชง
เคครับอ่ะ
แล้วยังมีอ่ะ
อ่ะมีมีนิดเดียว
ค่ะ
นั่นเนี่ย
ใช่
<laughs> นั่นสิ
เออ
เออ
เห็นพูดถึงวัตถุตะกรุดกันชง
สมาชิกถามมาอาจารย์ก็เลย
เขาถามมา
อ๋อ
ถามให้
เห็นเขากลัวชงกันกลัวชงกลัวชงอะไรอาจารย์ก็เลยถามมาสมาชิก
อ่า ปีนี้น่ากลัว
น่ากลัวอาจารย์
ค่ะ
ใช่คือถ้าเอาปฏิทินทุกปฏิทินนะปัจจุบันเนี่ย
อืม ครับ
เขาใช้ระบบจันทรคติ
อ่า
อ่ามันก็จะตรุษจีนปีใหม่จีน
เร็ว
มันจะอยู่ในเดือนในเดือนของมกรา
มกรา อืม
แต่ถ้าใช้ปฏิทินสุริยคติ
ครับ
ยังไงก็เปลี่ยนในวันที่สี่กุมภา
อื
อ๋อก็ยังเร็วอยู่ดี
ม
ไม่ก็สี่กุมภาโดยปกติ
ก็สิ อ๋อสมมติจะสี่กุมภาอ่ะ
อ่าโดยปกติจะประมาณนี้แหละไม่เกิน
ไม่เกินนี้
ค่ะ
ยังอยู่ในคาบเกี่ยวของเดือนกุมภา
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าก็คือถ้าเอาตามปฏิทินสุริยคติ วิชาเหมาซานเนี่ย ใช้สุริยคติไม่ได้ใช้จันทรคติ
อ๋อถ้าเป็นหมอสายใช้สุริยคติอาจารย์อ๋อ
ใช่ความแม่นยำเลยแม่นกว่า
อ๋อแม่นกว่าจันทรคติอาจารย์
โอ้แม่นกว่าเยอะ
อ๋อ
แม่นกว่าเยอะความแม่นยำแม่นกว่าเยอะแต่คนเรียนปฏิทินสุริยคติมีน้อย
งี้แปลว่าสุริยคติเราจะเปลี่ยนปีจริงก็สี่กุมภาใช่ไหมอาจารย์
สี่กุมภาเวลาประมาณสิบโมงสี่สิบเจ็ดนาที
อ๋อโอเค สิบโมงสี่สิบเจ็ดคือเปลี่ยนเปลี่ยนปีเป็นนักษัตริย์ปีอ๋อโอเค
เปลี่ยนนักกษัตริย์ปี เข้าเข้าสู่กระต่าย
กระต่ายอ๋อ
อ่าซึ่งถ้าตามปฏิทินสุริยคติเนี่ย ปีนี้เป็นกระต่ายน้ำพลังหยิน
กระต่ายน้ำกระต่ายน้ำพลังหยิน
พลังหยิน
อ่าหยินหยิน
อ่าหยินหยิน
หยิน
อ่า
กระต่ายน้ำพลังหยิน
หยินกับหยางก็คือพลังงานด้านมืดอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
อ่าหยินพลังพลังหยินเป็นน้ำพลังหยิน
อ่า อืม
ซึ่งกระต่ายกระต่ายน้ำพลังหยินในครบรอบของสุริยคติปีเนี้ย อ่ามันจะทำให้ขาดธาตุทองกับธาตุดิน
ขาดธาตุทองธาตุดิน
อ่าธาตุทองกับธาตุดิน
ต้องเสริมขึ้นเลย
อืม
อ่าธาตุดินกับธาตุทองเนี่ยไม่มีพลัง
สัปดาห์ที่แล้วธาตุดินมาแล้วใช่ไหมอาจารย์
ห้าผี
ใช่ใช่
ห้าผี
ธาตุดิน
ห้าสี่ธาตุดินแล้วนะ
คุณต้องพกนะ
ใช่
แล้ววันนี้ก็จะเป็นต้องเป็นธาตุทองโอเค
ต้องเป็นธาตุทอง
ค่ะ
อ่า
เนี่ยเห็นไหมสมาชิกผมบอกแล้วว่าอาจารย์อ่ะเขาวางแผนลูกพี่แล้ว
ใช่ค่ะ
ถ้าเทียบปฏิทินสุริยคติปีหน้าอาจารย์พูดแล้วกระต่ายน้ำ
ค่ะ
หยิน
ค่ะ
จะขาดธาตุดินกับธาตุทอง
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วออกเป็นดินมาแล้วนะ
ถูกต้องห้าผีขโมย
สัปดาห์นี้เป็นทอง
ต้องเป็นทอง
โชค
โอ้โหแปลกเห็นปะ
เป็นทองที่มีพลังงานดิน
อ่าเห็นไหม
อืม
อ่าเมื่อ
ใครจะรักลูกศิษย์เท่าอาจารย์แขก
เมื่อคราวที่แล้วก็เป็นหูดินที่มีพลังทอง
ดิน
โอ้โห
อืม
อ่า
ถึงบอกไงครับพี่
ขโมยโชคมาเต็ม
ถ้าพี่ตามอาจารย์แขกอ่ะพี่จะแย่ได้ยังไง
ๆถูก
มีคนวางแผนในขนาดนี้ไม่ต้องอะไรไม่ต้องถึงพวกพี่อ่ะพวกผมอ่ะยังพวกก่อนเลย
ถูกต้องพกไปแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ก็อย่างที่เกริ่นไปแล้ว
อืม
ค่ะ
แน่นอนก็ต้องเป็นฮู
อืม
ซึ่งเป็นฮูพลังงานธาตุทอง
อืม อืม
ที่มีพลังงานธาตุดิน
ค่ะ
อืม
และที่สำคัญคือเป็นช่วงเวลาที่ส่งผลดีกับกระต่ายน้ำปีนี้
ส่งผลดีด้วยนะอาจารย์
ใช่ถ้าตามปฏิทินของสุริยคติเนี่ยในวิชาเหมาซานเนี่ย โชคในปีนี้หาได้ยากมากเพราะมันขาดทั้งดินและทอง
หาย อ๋อเออ
อืม
เราถึงบอกว่าโชคได้หายากมากในปีนี้
เว้ย คือปีนี้
โดยพื้นพลังดวงของจักรวาลเนี่ย
อืม
มันขาดสองธาตุนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่มันขาดเนี่ยแน่นอน
อืม
สองธาตุที่จะกลายเป็นของหายาก
หายากอืมเพราะ
หายาก
อ่า
มันขาดนี่มันต้องหายากอ่า
หายาก ในทางกลับกันในพอมันเป็นเห็นเป็นรูปลักษณ์ด้วยตามันจะมีพลังงานรุนแรง
อืม
อ่ามันจะมีพลังงานรุนแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำ
ครับ
อืม
ปีนั้น
เนี่ยปีเนี้ย
อาจารย์ใบ้นะ
อ่าทองคำปีเนี้ยปีหกหกเนี่ยรุนแรง
อ่าหกหกอาจารย์ใบ้นะรุนแรงนะ
อ่ารุนแรงหลังจากสี่กุมภาไปรุนแรง
รุนแรง
อ่ะป่านนี้รับฟังนะคะ
อ่า จะแพงจะแพงมาก
อ่ะอาจารย์
อ่า
แพง
ทำนาย
จะแพง
มาก
อาจารย์
มาก
นะคะ
มาไม่เคยพลาดนะอาจารย์บอกแล้วนะ
หลังสี่กุมภาจะแพงมาก
อืม
จะแพงนะครับชนิดที่ว่าราคาไม่เคยเห็นเลย
เป็นประวัติการ
ใช่เพราะว่าธาตุทองก็มีธาตุทองมันจะมีพลัง
อืม
แล้วก็ธาตุดินมันจะมีพลังมันจะเกิดสงคราม
อ้าว
ซึ่งแน่นอนเมื่อไหร่มีสงครามทำให้ทองแพง
ใช่เพราะทุกอย่างไม่มีค่าทองจะมีค่าขึ้นมาทันที
ใช่แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฟังเรื่องนี้ให้ดี
อืมอืม
อ่าว่าช่วง สถานการณ์มันจะเป็นยังไง
งานป่าที่ร้านน้องหมูต้องฟังดีๆ
อ่า สถานการณ์จะเป็นยังไงแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย ด้วยการที่พลังงานธาตุทองหายากกับดินหายากเนี่ย
ครับ
มันก็เลยทำให้ความอะไรที่ก่อเกิดใหม่ๆก็เป็นไปได้ยาก
ยากอืม
อืม
อ่าพอเป็นไปได้ยากเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าในช่วงของการที่คุณจะไหว้ตรุษจีนกันเนี่ย
อืม
ที่รับเทพโชคลาภเนี่ย
อ่าเลยสับซื้อสุขภาพตึกเอีย
ปีนี้อาจจะไหว้ให้ตายอาจจะไม่ได้พลังก็ได้
อืม
ว่าให้ตายก็ไม่เห็นผลประมาณนี้ได้ไหมอาจารย์
อาจจะไม่ได้พลัง
ค่ะ
อ๋อ
ก็ได้ อาจจะไม่ได้พลังใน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 เรื่องของพลังงาน อ่าเทพโชคลาภ
ค่ะ
เฉพาะปีนี้นะที่อาจารย์พูดเนี่ยอ่ะเฉพาะปีนี้
เฉพาะปีนี้อ่า แต่ในระบบวิชาชั้นสูงของเหมาซานเนี่ย มันมีค่ายคาถาเขาเรียกฮู้ค่ายคาถา
ครูให้คาถา
ที่จริงมันเป็นฮู้ผืนใหญ่แต่เราย่อมันเป็นฮู้ผืนเล็กกว่านี้
อ๋ออาจารย์ย่อลงมา
ใช่เพื่อให้ทุกคนได้ใช้ได้
ใช้ได้อ่า
อ่าเพื่อให้ทุกคนได้ใช้ได้มาเป็นฮู้ค่ายคาถา
อืม
อ่าเทพโชคลาภประทานพร
เทพเทพโชคลาภ
อ่าแล้วก็บังคับพลังงานให้อยู่ในปีของกระต่ายน้ำที่ส่งผลรุนแรง
อืม
เพราะฉะนั้นในปีนี้หนึ่งปี เทพโชคลาภประทานพรที่รุนแรงแน่ อ่าก็คือเป็นฮูประจำวันนี้
อืม อืม
ที่เราออกก็คือฮูเทพโชคลาภประทานพร
ครับ
อ่าเป็นค่ายคาถาฮูเทพโชคลาภประทานพร โดยการดึงพลังงานของดิน
ดิน
ที่กลายเป็นดินระเบิดแบบรุนแรงเนี่ยเอามาให้ ตัวเองมีพลังงาน
อืม
อืม
อ่าเพราะฉะนั้น ใครที่หวังอยากจะ มีโชคลาภมีการก่อเกิดงานใหม่ๆหรืองานที่ตัวเองทำเนี่ยอยากให้ราบรื่นและมีลูกค้าใหม่ๆก็ไม่ควรพลาด
ห้ามพลาดอืมห้ามพลาด
ฮูเทพโชคลาภ
อืม
อ่าประทานพรและที่สำคัญคือ
อืม
อ่าสุขภาพ
สุขภาพอื
อ๋อ
สุขภาพสุขภาพของ
ม
อ่าในปีนี้หกหกเนี่ย ในเรื่องของชัยภูมิประเทศไทยในเรื่องของชัยภูมิประเทศไทยเนี่ยมันจะมีมรสุม
อาจารย์เตือน อืม
มันจะมีมรสุมซึ่งแปลกมากมันไม่เคยเป็น
ยังไงอาจารย์
ทุกเดือน
ฮะ นี่
ทุกเดือน
มรสุมฝนตกเนี่ยอาจารย์
มีมรสุมทุกเดือน
มันจะมีมรสุมทุกเดือนปกติเนี่ยประเทศไทยรับมรสุมตะวันออกกับตะวันตก
อ่าใช่
ใช่
ซึ่งปีหนึ่งโดนเต็มที่สามรอบ
อ่า
อืม
แต่ปีเนี่ยด้วยการเป็นพลังงานปีกระต่ายน้ำเนี่ย โดนทุกเดือน
ลงทุกเดือน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มี
ฝนตก
มร แล้วเป็นมรสุมที่ล่องมรสุมที่แปลกเพราะว่าเป็นร่องมรสุมระยะยาวร่องมรสุมจากมองโก
อ๋อจากทางไกล
ร่องร่องมรสุมอะไรอย่างจากไกลๆยาวๆเลย
อืม
อ่า
งี้ปีหน้าก็
ซึ่งมันจะมีผล
มีมีสิทธิ์หนาว
งี้ปีหน้าก็โอกาสน้ำท่วมสูงเลยเนี่ย
เอ่อโอกาสน้ำท่วมสูงไหม เรายังไม่ได้คำนวณถึงว่าในพื้นที่ไหนจะเกิดอะไร
ขนาดนั้นใช่ไหม อ่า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 
อืมค่ะ
แต่ด้วยที่ว่าเป็นพลังปีของมันเนี่ยโดยพลังงานดาวในวิชาเหมาซานเนี่ย กับชัยภูมิประเทศไทยที่มันฟ้องอยู่เนี่ย ล่องล่องพัดผ่านมรสุมตะวันออกตะวันตกรวมถึงล่องกลางกดอากาศเนี่ยของประเทศไทยเนี่ย ซึ่งมันจะอยู่ถ้าใครเรียนดาราศาสตร์เนี่ยเราจะอยู่ในร่องที่หนึ่งพัน หนึ่งพันสิบ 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 หนึ่งพันสิบสอง หนึ่งพันสิบสี่ หนึ่งพันสิบหกหนึ่งพันสิบแปด
ไปไกลแล้ว
ห้าเส้น อ่า ห้าเส้น
ปอบอกปอไม่รู้เรื่อง
นั่นแหละ
ไปไกลแล้ว
นั่นแหละไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหม
ไม่ค่อยรู้
ไม่เรื่องละ
อ่านั่นแหละมันจะมีร่องมรสุมทั้งหมดห้าฤดูกาลของเราอ่ะ
อืม
ตามตำราจีนเป้งเลย
อื
อืม
อ่าแต่ข้อดีก็คือชัยภูมิเราเนี่ยมันเป็นชัยภูมิของปลายมรสุมเราเลยไม่เคยโดนมรสุมหนักๆอ่า
ม อ๋อเรามาอยู่ช่วงปลายที่พลังงานมัน
แต่พลังงานกระต่ายน้ำเนี่ย มันจะเป็นพลังงานที่มาจากใต้ดิน
อ๋อก็ต้องระวัง
และเราเนี่ยประเทศไทยอยู่ในเส้นวงแหวนไฟ การเกิดรอยเลื่อนวงแหวนไฟใต้ดินลาวาแผ่น
แผ่นดินไหวแผ่
มีเหรอ
ดินไหว
นดินไหวสึนามิมีโอกาส
อ่า
ประมาณนี้อาจารย์ สึนามิมีไหม
ยังไม่ได้คำนวณขนาดนั้น
แต่แผ่นดินไหวมีแน่ๆเอาง่ายๆประมาณนี้ก่อน
เอาว่ากาญจนบุรีไหวบ่อยแน่
อื
โอ
อ่ากาญจนบุ
้
ม
รีระนองเนี่ยไหวบ่อยแน่
อ้าวอย่างนี้
อืม
อ่า
มันตระสยามเข้าประตู
เอาไม่มีผลถ้ากาญจนบุรีพังก็ทุกคนตายหมดอะน้ำมาเร็วไม่ใช่ไม่ได้ขนาดนั้น
อ่า
เพราะว่าด้วยพลังงานชัยภูมิมันฟ้องมันเป็นแบบนั้น อ่าแล้วก็ ภัยพิบัติมีแน่นอน โรคแปลกๆมี
มีแน่นอนมีอีกเหรออาจารย์โรคแปลกๆอ่ะ
มีแน่นอน
แปลกกว่าที่เป็นอีกเหรอ
มีแปลกกว่าที่เป็น
ควัน แปลกกว่าโควิดนี่อีกเหรอ
ใช่แล้วก็เป็นโรคใหม่เลยซึ่งไม่ใช่โรคโควิดกลายพันธุ์
ไม่ใช่โคโควิดกลายพันธุ์แล้วไปโยงขึ้นมาอีกเลย
เป็นอีกโรคขึ้นมาใหม่เลย
โอ้โห
ยังไม่ได้คำนวณอย่างจริงจังว่ามันคือโรคอะไร
อ่าอ่าอ่า
และทำลายเลยค่ะอาจารย์ทำลายปอดเหมือนเดิม
อ่า ยังไม่ได้คำนวณ
ยังไม่คำนวณแต่ว่า
โอเค
ด้วย
อาจารย์แค่
แต่มี
ด้วยด้วย
รู้
แน่
พื้นดาวแบบเนี้ย
อาจารย์แค่รู้ว่าพื้นดาวเนี่ยจะทำให้เกิดโรคใหม่ขึ้นมาอีกโรคหนึ่งอืม
ใช่ก็เหมือนกับตอนที่เราคำนวณโควิดอ่ะ
อ่า
ๆค่ะ
อันนั้นพอเรารู้ปุ๊บเราคำนวณเลย
คำนวณต่อเป็นระบบการหายใจ
อืมอืม
อ่าใช่แต่อันนี้อันนี้เราดูแค่ว่ามันส่งผลเพราะว่าแต่ยังไม่ใช่เราต้องเราต้องไปดูดาวจริงบนฟ้าในชัยภูมิประเทศด้วย
อาจารย์ถึงรู้ต่ออ่า มันจะเกิดโรคใหม่ อ๋อที่บอกอาจารย์ต้องไปเมืองการดู
อ่าเราต้องไปดูชัยภูมิประเทศว่ามันส่งผลยังไงแต่อันนี้เรายังไม่ได้ดูแต่ด้วยพื้นฐานเบื้องต้น
อืมอืม อืมอืม
กระจอกกระจอกของเหมาซานเนี่ย
กระจอกกระจอกโอ้โ
โอ้โห
อ่า
จ้ะ
ห
เขาบอกว่าถ้าดาวเป็นแบบนี้ร่องชายอากาศเป็นแบบนี้ชัยภูมิประเทศเป็นแบบนี้มันจะเกิดเรื่องหนึ่งสองสามแบบนี้
อื
แต่จะเกิดหนักเบากับใครอวัยวะอะไรธาตุอะไร
ม ต้องไปคำนวณต่อต้องไปคำนวณต่อ
มันต้องไปดูดาวจริงที่ขึ้น
อ๋อโอเค
อืม
อ่าเพราะดาวจริงที่มันขึ้นเนี่ย สายตาเราที่เรามองเห็นดาวเนี่ยเราผ่านชั้นบรรยากาศหลายชั้นบรรยากาศ
อืม
อืม
อ่าดาวแต่ละดวงมันมีสีเป็นของมัน
อ
อืมอืมอืม
อ่าแต่คนที่จะมองเห็นสีดาวอ่ะตาต้องมีหยินหยาง
ืม อื
อืมอืม
อ่าก็
ม
อืมอืม
คือตาคือต้องเป็นคนที่เรียนมาโดยตรง
เดินมาอืมฝึกมา
อ่าและแยกได้ว่าดาวดวงนี้สีอะไรสีอะไรเขาเรียกตามีหยินหยางตามหลักวิชาการสอนของเหมาซานซึ่งปัจจุบันไม่มีใครสอนแล้ว
อ่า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  ครับ อืม
อืม
อ่ามันก็ต้องไปดูว่าด้วยชั้นบรรยากาศที่เรามองเห็น
อืม
มันก็จะมีวิธีการคำนวณแล้วดูว่าจะเกิดเรื่องอะไร
อืม จะเกิดเรื่องอะไรอืม
อ่าเหมือนตอนนั้นที่โควิดเนี่ย เราไปกินข้าวที่ อ่า ตึกอะไรใบหยก
ใบหยกอืม
อืม
อ่าก่อนล่วงหน้าสองปี
ค่ะ
อืมใช่ใช่ใช่เกี่ยววันเกิด
อ่าแล้วก็ไม่เคยบอกด้วยแต่ออกไปดูถ้ามึงเห็นกูจะไปยืนดูข้างนอก
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วกูก็เดินดูปุ๊บเฮ้ยดาวอนาคตข้างหน้าอีกสองปีมีปัญหา กูพูดแต่กูไม่บอกว่าดาวอะไรถ้าวันนั้นถ้ามึง
อืม อ่า
ฟังได้ที่ไปอยู่หมุนๆอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าใช่
อืมอืม
อ่าที่ไปกินวันนั้นอ่ะอ่านั่นแหละสอง
ใช่ใช่ ใช่ใช่
จองใบหยกกันอีกรอบหนึ่ง
ปีก่อนโควิด
อืม
ไม่อันนั้นคือเราเห็นในชัยภูมิเห็นด้วยบังเอิญ
ให้อาจารย์ไปดูใหม่
บังเอิญบังเอิญอาจารย์มองขึ้นไปแล้ว
อืม
อ่า
เห็นอาจารย์เดินออกไป
เพราะเราอยู่ในจุดที่สูง
อ่าอ่าอ่า
อืม
มองเห็นด้วยบังเอิญ
อืม
แต่คราวนี้พอเราเห็นปุ๊บเราก็จำมาไว้คือข้อดีของสินแสเนี่ย
อืม
ที่ต้องทำให้เป็นนิสัยเลยคือ
ความจำดี
จดจำสังเกต
ต้องสังเกตพอสังเกตเห็นปุ๊บต้องเอามาวิเคราะห์ได้มันจะเกิดอะไร
อืม อืมอืม
เหมือนกับรอบเนี้ยอ่าเราดูชัยภูมิปากแม่น้ำตะวันตกเอาไว้
อืม
แล้วเราดูว่าเฮ้ยปีนี้มันส่งผลเรื่องนี้
อืมอืมอืม
อืม
แต่มันจะส่งผลรุนแรงหนักไปทางแนวไหนอะไรยังไงเนี่ย มันต้องมาดู
อ่าต้องดูให้ลึกกว่านี้อ่าอ่าดูดาวจริง
มันต้องไปดูดาวจริง แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยสมาชิกรายการมันตระสยามเนี่ยต้องเอาตัวเองให้รอดให้ได้
อ่า
ด้วยพลังงานปีเนี่ยมันเราคำนวณตั้งแต่ทีแรกแล้วว่ามันขาดมันขาดทองมันขาดดิน
ดิน ขาดดินกับทอง
ด้วยการที่มันเป็นกระต่ายน้ำ
อ่า
มันขาดทองมันขาดดินเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องดูว่า เราจะต้องหาทางรอดยังไง
อืม
อ่าแค่เราอยู่รอด
ครับ
ให้เศรษฐกิจของใครเป็นไงไม่รู้
อ่าแต่ให้มันตาเนี่
อืม
แต่ของสมาชิกมันตะต้องอยู่รอด
ยรอด อ่าต้องรอดอืม
อ่าก็คือนี่คือสโลแกนของเรา
อืม
เราก็เลยได้ออกฮูออกมาคือห้าผีขโมยโชค
ใช่
แล้วก็วันนี้ก็คือฮูเทพโชคลาภประทานพร
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยฮูเทพโชคลาภประทานพรเนี่ยใครได้ไปนะ แนะนำว่าให้ไปใส่กรอบ
อันนี้ต้องใส่กรอบนะ
อันดับแรกเบื้องต้นนะผืนที่หนึ่งให้ใส่กรอบ
ใส่กรอบใส่กรอบก่อน
อ่าให้ใส่กรอบแล้วไปติดไว้กลางบ้านบริเวณไหนก็ได้
อืม กลางบ้านตรงไหนก็ได้แต่ต้องชั้นล่างต้องชั้น
ตรงไหนก็ได้จะหันไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังได้หมด
ต้องต้องชั้นล่างเท่านั้นใช่ไหมอาจารย์
ล่างบนได้หมดนะ
ทุกชั้นไหนก็ได้แต่ขอให้เป็นกลางบ้าน
ใช่ล่างบนได้หมด ให้ให้บริเวณกลางบ้าน
อ่าโอเค
อ่าเพื่อเมื่อไหร่ที่
จะซ้ายจะขวาจะตรงไหนได้หมด
เมื่อไหร่ที่พลังงานในบ้านส่งผลดีมันจะกลายเป็นโชคไปเลย
อืม อ๋
อืมอืม
อ่านี่คือในกรณีเอาฮูไปติดกลางบ้าน
อ อืม
อีกกรณีหนึ่งคือพกฮูนี้คู่กับห้าเทพโชคละไอ้
ห้า
ข้า
ห้า
ห้า
ผีขโมย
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 โชค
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 อ่า
อ่าห้าผีขโมยโชคพกกันไว้คู่กัน
พกคู่กัน อ่า
ค่ะ
มันก็จะทำให้การขโมยโชคครั้งนั้นแปลแปลพลังงานมาเป็นทรัพย์สินเงินทองโชคลาภอีกต่อหนึ่ง
โคตรเจ๋งว่ะ
ต้องต้องพกคู่กัน
คู่กัน
เท่ากับอันเนี้ยมันใช้ได้ใช้ได้สองเวอร์ชันติดบ้าน
อ่าต้องพกคู่กัน ติดบ้าน
กับพก
กับพก
แต่ถ้าห้าผีขโมยโชคมันพกอย่าง
พกอย่างเดียว
พกอย่างเดียว
เดียวนอกจากเข็นมือ
ใช่
ใช่เลย
อืม
แล้วก็ไว้ในรถดี
อันนี้ก็เหมือน
โดยเฉพาะรถคันไหนมีฮูกิมบ้อยิ่งดี อ่า
แต่
อ๋อ
เพราะว่า
ห้ามพกต่ำใช่ไหมคะอาจารย์
ด้วยความเป็นเทพอ่ะ
ถูกต้อง
โทษความเป็นเทพ
ด้วยความเป็นเทพ
อาจารย์แล้วก็
จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้สนนะนะจีนจริงๆอ่ะไม่ได้สนหรอกพกสูงพกต่ำแต่ด้วยความเป็นไทยแล้วเนี่ยเราพยายาม
อ่ะฮะแต่มันจิตใจคนใช่ไหม
อ๋อ
มีความเคารพหน่อย
อืม
ความหมายของอาจารย์เนี่ยคนจีนไม่ได้สนใจเลยจะพกสูงพกต่ำทูอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจารย์อ๋อแต่เรา
ใช่ ใช่ แต่ว่าให้มีความเคารพหน่อยแค่นั้นเอง
อืม
ถึงเราจะพกต่ำ
เพราะเมื่อไหร่ที่ใจเราเคารพเนี่ยเราเหมือนกับเราน้อมจิตคำเอ่อเป็นหนึ่งเดียวกับ
จิตใจเรา
อ๋อ
ค่ะ
พลังงาน
ถ้าสุรพกต่ำแต่เราเคารพยังไงก็โอเคอยู่อ๋อ
ได้ได้
โอเคเข้าใจละ
ได้หมด แต่เบื้องความเบื้องต้นพกให้สูงไว้ก่อน
อ่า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 
แต่พกใส่พวงกุญแจใส่อะไรก็ได้นะไม่ถือว่าต่ำ
อืมอืมอืม
อ่าอ่าอ่า
อ่าแต่ถ้าใส่ในกระเป๋ากางเกงนั่นนะไม่ไม่ดีละ
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่า
เริ่มไม่ดีถ้าอยู่ในแค่พวงกุญแจอะไรยังไม่เป็นไร
อ่าโอเค
ค่ะ
อ่าเหมือนในเป๋าสมัยก่อนพกเป็นเครื่องรางญี่ปุ่นนะ กระเป๋าสะพายอ่าอะไรประมาณอย่างนั้นนะประมาณ
เออสบาย เออ
จะกลับมาใช้ใหม่ละ
อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยฮูเทพโชคลาภเนี่ยจริงๆเป็นฮูค่ายคาถา
อืม
ถ้าจะเรียกชื่อมันให้ถูกมันคือค่ายคาถาทอง
ใช่ค่ะถา
ค่ายกระถา
อ่า
ทอง
ทองอืม
เทพโชคลาภ
เทพโชคค่ายกระถาทองเทพโชคลาภอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
อาจารย์อืม
คือมันเป็นฮูที่ แปลพลังงานธาตุดินดินก่อเกิดทอง
อืม
อ่า
ทองดาวตำแหน่งดาวสองข้างตำแหน่งดาวสองข้าง
อ๋อนี่ตำแหน่งดาว
เป็นธาตุดินดินหยินกับดินหยาง
อ๋อ
อ่าดินขาวกับดินมืดดินสว่างอะไรเงี้ย
อืมอืม
ดินสว่างกับดินมืด แปลให้เป็นพลังงานทองที่ส่งผลดีกับวิญญาณคนเป็น
อืม
อ๋อ
อ่าแล้วก็ส่งผลดีกับบ้านที่เป็นบ้านพลังหยางก็คือบ้านคนเป็น
ถ้ากับ ถ้ากับครูเนี่ยควรจะติดบ้านด้วยแล้วควรจะพกด้วยถึงจะดี
ใช่ควรจะติดด้วยและควรจะพกด้วย
เพราะว่าติดบ้านนะมันติดแค่อันเดียวก็อยู่ได้ทั้งบ้านแล้วจะคุมได้หมดแต่พกเนี่ยถ้ามีครูห้าเทพโชคห้าเทพ
แต่อันนี้นี่นักเรียนไม่ต้องพกไม่เหมือนแก่ฮูห้าผี
ห้าผีขโมยโชค อ๋อ ถ้าถ้าเป็นเด็กอะพกแค่ห้าผีขโมยโชคพอแต่ถ้า
ใช่ อันนี้พกกับคนที่ทำงานทำธุรกิจ
วัยทำงาน วัยทำงานควรจะพกอ่า
อ่าไปทำงานทำงานทำธุรกิจอะไรอย่างนี้
อ๋อถ้าวัยทำงานควรจะพกสองชิ้น
ใช่
ถ้าจะพกนะ
แต่ถ้านักเรียนไม่ต้องพกอ่าไม่ต้องพก
โอเค
และ
วัดติดบ้านไว้เมื่อไหร่บ้านมีพลังงานจะแปลเป็นโชคเอง
อืม
ค่ะและเทศกาลที่จะไหว้ไอ้สิงเอี๊ยะ
อืม
เอาไปตั้งไหว้เลยนี่ไงที่บอก
ตตั้งไหว้ได้ใช่
ประธานใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือก่อนที่เราจะไว้กลางบ้านแล้วก็ไปตั้งไหว้เลย
ไหมอ๋อ
อืมอืมอืม
อ๋อใส่กรอบตั้งไหว้ก่อน
อ่าแล้วก็ไปตั้งไหว้อ่าไป
ค่ะ
อืม
ตั้งไหว้แล้วก็ ปีเนี้ย
อืม
ไม่ต้องไปสนเทพโชคลาภมาทิศนั้นทิศนี้ทิศไม่ต้องสน
เพราะอาจารย์เพราะอาจารย์แค่บอกว่าแทบจะไม่มีผลอยู่
เอาหน้าบ้าน
ไม่มีผล
แล้วถ้าเราไหว้
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราเอาหน้าบ้านเลยใช่ไหมอาจารย์
แค่ ตั้งไหว้หน้าบ้านและเอาฮูเนี่ยหันหน้าเข้าบ้าน
อ๋อ ประมาณว่าไม่สนใจทิศทางว่าศาสนาจะมาทิศไหนไม่
โอเค ใช่
ใช่
ต้องสนใจแล้ว
ไม่ต้องสนใจเราเอาหน้าบ้านเราเป็นหลักแล้วก็
เอาหน้าบ้านแล้วก็เอา
เอา
อืม
ฮูเนี่ยหันหน้าเข้าหน้า
ด้านหน้าหันหน้าเข้า
ครูนี่นะ
บ้าน
บ้าน
ครูนี้นะอ่า
ค่ะ
เอาฮูเนี่ยหันหน้าเข้า
คายคาถาเหมา
หันหน้า
หน้าบ้าน
ซานเทพโชค
เข้าบ้าน
อ่า
ลาภ หลัก
แล้วก็ใครบางคนบอกอาจารย์ครับผมมีฮูเทพโชคลาภผืนผืน
ผืนเก่า
ผืนเก่า
สีเทาๆน้ำตาลน้ำตาล
ผืนแรก
ไม่มีผล
ไม่มีผล
ต้องผืนนี้
ไม่มีผลต้องผืนนี้แล้วใช่ไหมอาจารย์อ๋อโอเค
นะต้องผืนนี้ต้องเปลี่ยนไปเป็นผืนนี้อ่า
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนเดิมอ่ะ
ราคา
หนึ่งพันให้ทุกคนได้เช่า
หนึ่งพัน สบายสบาย
อ่าเช่าได้ราคาหนึ่งพันบาท
อ่า
จ้ะ
ใครที่อยากจะอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็ฮูนี้มีผลเกี่ยวกับเรื่องการพลังงานวิญญาณเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วย
อ๋อสุขภาพด้วยไม่ใช่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึง
อ่าเพราะเมื่อไหร่ที่ทองแข็งแรงสุขภาพไม่ดี
สุขภาพเสีย
สุขภาพแย่
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยฮูเนี่ยมันมีพลังมันเป็นค่ายคาถาที่
อืม
ใครที่ไม่สบายตั้งแต่ปีที่แล้วแปลกๆไม่หายโควิดลองโควิดอะไรเงี้ย
อืมอืม อ่าอ่าลองโควิดอ่า
มึงพกเลยกูรับประกันว่าหาย
โอเค
อ่าต่อให้ลองโควิดก็หายลองพกเลย
อืมลองพกดู
อ่าพกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่
ได้ แล้วแต่
ดูเลยว่าใครอยากได้ไงก็ว่าไป
อ่าครับ
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายนะครับสมาชิกที่สนใจนะครับครูคายคาถา ห้าเทพโชคลาภ
ห้าเทพโชคลาภ
ให้ห้าเทพไหนครูครูคายคาถาเทพโชคลาภ
เออไม่ใช่ห้าเทพ
หูค่ายคาถาทอง
เออครูคายคาถาทองเทพโชคลาภ
ครูค่ายคาถาทองเทพโชคลาภ
โอเคใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับมีวิธีติดคืออาจารย์บอกครูผืนแรกควรใส่ใส่กรอบติดบ้านนะครับแล้วก็ถ้าเป็นวัยทำงานเนี่ยควรจะพกคู่กับครู
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
ห้าผี
ห้าผีขโมยโชค
โอเคโอ้ยสับสนตีใครสนใจครับก็สามารถติดต่อเพจมันตะกับเพจ
ร้านพระเครื่องมีตังค่ะ
ครับเพจฝั่งมันตระสยามนะครับก็จะมีเพจรายการมันตระสยามนะครับน้องหมวยเป็นคนดูแลนะครับเพจก๊อฟมันตระสยาม เอฟ ซี นะครับกับเพจร้านมันตระสยามนะครับผมเป็นคนดูแลเองนะครับแล้วก็มีเพจร้านมันตระสยามนะครับสาขาหาดใหญ่แล้วก็มีเพจมันตระสยาม
ค่ะ
เอฟ ซี ครับ
ส่วนร้านพระเครื่องมีตังนะคะก็จะมีสองเพจหลักๆนะคะก็จะมีร้านมีตังสงขลาน้องโน้ตเป็นคนดูแลค่ะและอีกเพจหนึ่งก็จะเป็นเพจเป่ามีตังน้องเป่าคนดูแลเองค่ะ
ครับก็อย่างที่ผมแจ้งสมาชิกตลอดนะครับว่าใครที่เป็นสมาชิกมันตะเนี่ยมีอาจารย์แขกเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยพี่สบายใจได้ครับเพราะว่าทุกครั้งในการเราออกวัตถุมงคล
ถูก
อาจารย์เขาวางแผนให้พี่หมด
ใช่แล้วค่ะ
อาจารย์รู้เลยว่าสัปดาห์ที่แล้วคุณต้องใช้อะไรสัปดาห์นี้คุณแค่ใช้อะไร
ใช่ ค่ะ
คุณแค่ตามอาจารย์ไปเรื่อยๆผมรับรองครับไม่มีแย่กว่านี้
ใช่แล้ว
คนอื่นแย่ยังไงเราไม่รู้อย่างที่อาจารย์พูดในรายการมันตระสยามต้องรอดนะครับต้องอยู่รอดปลอดภัยกินดีอยู่ดีครับ
เราเอารอด จ้ะ
อยากฝากสมาชิกไว้นะครับและไงเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยววันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ